สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแซมเล่าข่าว พอดแคสต์ที่จะย่อยข่าวเศรษฐกิจร้อนๆ ให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆ ที่เข้าใจได้ใน ห้า นาที กับผมแซมครับ วันนี้เรื่องที่เราจะคุยกันเป็น Talk of the Town ของวงการลงทุนเลยครับ นั่นคือผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเฟด ซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยบอกเลยว่าส่งแรงกระเพื่อมไปทั้งตลาดเงินและตลาดทองคำใครที่มีทองอยู่ในมือ หรือเล็งๆว่าจะซื้อจะขายต้องฟังเลยครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ เฟดคงดอกเบี้ย แต่ส่งสัญญาณแข็งกร้าวครับ ว่ากันง่ายๆก็คือเฟดประกาศว่าฉันยังไม่ลดดอกเบี้ยนะจ๊ะ ซึ่งก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ ท่าทีของประธานเฟดคุณเจอโรมพาวเวลที่บอกชัดเลยว่า อย่าเพิ่งหวังว่าจะลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้ เหมือนเป็นการดับฝันของคนที่ลุ้นให้ลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนไปเลยครับ ตลาดก็เลยมองว่าโอเค งั้นคงได้เห็นการลดดอกเบี้ยแค่ครั้งเดียวปีนี้ตอนสิ้นปีนู่นเลย แต่เรื่องที่พีคกว่านั้นอยู่ในประเด็นที่ สอง ครับ คือรอยร้าวในคณะกรรมการ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าการตัดสินใจครั้งนี้เสียงไม่เป็นเอกฉันท์มีกรรมการสองท่านโหวตสวนอยากให้ลดดอกเบี้ยทันที ที่น่าสนใจมากๆ คือสองท่านนี้ปกติเป็นสายเหี่ยวครับ เป็นสายแข็งที่สนับสนุนให้ดอกเบี้ยสูงๆมาตลอด การที่จู่ๆคนที่เคยแข็งกร้าวกลับอยากให้ลดดอกเบี้ย มันแปลได้ว่าลึกๆ แล้วแม้แต่สายแข็งก็เริ่มมองเห็นความเสี่ยงแล้วว่าเศรษฐกิจสหรัฐในอนาคตอาจจะชะลอตัวลงแรงก็ได้ นี่เป็นสัญญาณเตือนที่ดังมากๆเลยครับ ประเด็นต่อมาคือผลกระทบต่อเงินในกระเป๋าเราครับ พอเฟดส่งสัญญาณแข็งกร้าวแบบนี้ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีคือ หนึ่ง. เงินดอลลาร์แข็งค่าครับ นักลงทุนรีบวิ่งไปหาดอลลาร์เลย สอง. ทองคำร่วงครับ เพราะพอไม่มีการลดดอกเบี้ย ต้นทุนการถือทองมันสูงขึ้น แถมดอลลาร์ยังแข็งอีก ทองเลยโดนเทขายทำกำไร และ สาม. เงินบาทเราอ่อนค่าครับ อันนี้เป็นไปตามกลไกตลาด เมื่อดอลลาร์แข็ง บาทก็อ่อนตาม แต่สำหรับคนไทยที่ถือทองคำแท่ง มีข่าวดีในข่าวร้ายนิดหน่อยครับ การที่เงินบาทเราอ่อนค่าลงเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเบาะ ช่วยรองรับไว้ทำให้ราคาทองคำในประเทศ ไม่ได้ตกลงหนักเท่ากับราคาทองในตลาดโลกครับผม แล้วเราควรทำยังไงต่อดีสำหรับกลยุทธ์การลงทุนทองคำนักวิเคราะห์แนะนำว่าในระยะสั้น ราคาทองน่าจะยังแกว่งๆหรือซึมๆลงอยู่ อาจจะต้องใช้กลยุทธ์ย่อซื้อ คือรอให้ราคาตกลงมาใกล้แนวรับสำคัญแล้วค่อยเข้าเก็บ แต่สำหรับระยะกลางถึงยาวภาพรวมยังเป็นบวกนะครับ เพราะความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก นโยบายการค้า หรือความขัดแย้งต่างๆ ยังทำให้ทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่ทุกคนต้องการอยู่เสมอครับ และก่อนจะจากกันไป แซมมีเคล็ดลับสำหรับสายลึกมาฝากครับ เวลาจะดูว่าทองจะขึ้นหรือลง อย่าดูแค่ดอกเบี้ยที่เฟดประกาศ ให้ดูสิ่งที่เรียกว่าอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง ซึ่งก็คือเอาดอกเบี้ยที่ประกาศมาลบกับอัตราเงินเฟ้อ ทองคำเนี่ยจะชอบตอนที่อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงมันต่ำๆครับ ดังนั้นแม้วันนี้เฟดจะยังไม่ลดดอกเบี้ย แต่ถ้าในอนาคตเงินเฟ้อเกิดพุ่งสูงขึ้นมา มันก็จะไปกดให้อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงต่ำลง และสุดท้ายมันก็จะเป็นผลดีกับทองคำอยู่ดีครับ สรุปง่ายๆวันนี้คือเฟดทำเสียงแข็งแต่ข้างในก็เริ่มมีคนเสียงอ่อน ทองคำเจ็บตัวระยะสั้น แต่ระยะยาวยังมี story ที่ดีหนุนหลังอยู่ และอย่าลืมจับตาตัวเลขเงินเฟ้อให้ดีๆนะครับ และนี่คือทั้งหมดของแซมเล่าข่าวในวันนี้ครับ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้ทั้งสาระ และความเข้าใจไปปรับใช้กับการลงทุนของตัวเองนะครับ อย่าลืมกดติดตามเราไว้จะได้ไม่พลาดข่าวเศรษฐกิจที่ย่อยง่ายแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ผมแซมลาไปก่อน สวัสดีครับ